สวัสดีครับโอ้โหน้องชาย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ มาชกรายการนี้
ครับ ครับ
รู้ตัวครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
แล้วก็มาชั่งน้ำหนักเลย แล้วชกน้ำหนักพิกัดไหนครับ
ครับผม 100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์เต็มไม่ต้องลดไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ครับผม
ปล่อยชั่งใส่กันเลย
ครับผม
ร่างกายเป็นไงบ้างรู้ตัว
ก็ รู้ตัวน้อยก็จริงครับ แต่ว่าซ้อมมาตลอดครับผม
แล้วคู่ชก
ก็หลังจากไม่ได้ต่อยมาเมื่อวันที่ 20 พฤษภาก็พักอาทิตย์หนึ่งก็ซ้อมต่อเลยครับ
แล้วคู่ชกเราเป็นไงบ้างเคยเห็นฟอร์มการชกเขาไหม
ไม่เคยเห็นครับ แต่ว่าดูเล่นลมเมื่อกี้น่าจะเป็นมวยฝีมือครับ เขาเป็นมวยซ้ายครับ
อ๋อมวยซ้ายแล้วเรามวยฝีมือไหมหรือว่าเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือเหมือนกันครับ ขวาครับ
แล้วแบบนี้ใครจะเดินให้ใครใครจะถอยให้ใครแบบนี้
ก็ผมไม่เดินแน่นอนครับ
อ๋อเราก็ตั้ง
ก็ชิงจังหวะนะครับ ก็ชิงจังหวะ
เราก็มั่นใจในฝีมือเราว่าไม่น่าจะเป็นรองใคร
ก็มั่นใจครับผม ครับผม
ฝีมือไอคิวสมองมวยคิดว่าจังหวะไหนวันนี้ครับที่จะ
ก็น่าจะแลกแข้งกันครับผม ก็ใครพลาดก็ใครหลุดก็แพ้ได้ครับพูดอย่างเงี้ย
จังหวะแข้งเดียวตีนเดียวถ้าเกิดใครหลุดใครหลวมนี่โอกาสที่จะ
ใช่ครับ ครับผม
แพ้ได้ทันที
ครับก็ชิงกันครับ
แล้วมีจังหวะไหมที่เราจะปิดเกมแบบไม่ครบยกแบบนี้
ก็มีโอกาสครับมามีอาวุธลับอยู่ครับวันนี้ครับ
อาวุธลับพอจะบอกได้ไหมอาวุธลับ
เราดูดีกว่าครับ
รอดูเราก็มั่นใจว่าถ้าเกิดมีจังหวะก็
ครับ
กะปิดเกมแบบไม่ครบยกเลย
ครับผม
ก็แม้ว่ารู้ตัวเมื่อคืนตอนก่อนชั่งน้ำหนักครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
แต่ก็ซ้อมอยู่ตลอดซ้อมอยู่กับพี่ท็อป
ใช่ครับ
พี่ท็อปก็ดูแลดี
ครับผม
ไม่ต้อง
ครับ
มีปัญหาไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีครับ ไม่มีครับ แล้วอยู่ค่ายทุกวันแล้วอยู่ตลอด
อาวุธของคู่ชกที่มองว่าน่ากลัวจากดูการเล่นลมีแล้ว
น่าจะม ดูจากการเล่นลมก็น่าจะมีแข้งครับ แข้งกับลูกยาวเขาเนี่ยนะครับ
อ๋อเราก็ศึกษาเกมการชกตั้งแต่รู้ตัวว่าได้ชกเลย
ครับ ก็ไม่ได้ดูคลิปครับดูก็เล่นลมเอาก็พอครับ
อ๋อโอ้สุดยอดเลยเหรอไม่ต้องดูคลิปชกไม่ต้องดูคลิปชก
ไม่ต้องดูครับ เพราะว่ามันไม่มีครับ
มันไม่มีก็ <laughs> นึกว่าแบบไม่ต้องแค่ดูแค่สายตาก็รู้แล้วว่าต้องแก้ยังไง
ครับ ครับดู ครับผมว่าเราดูมวยก็เยอะแล้วครับ
แล้วก็มองว่าเราน่าจะผ่านได้
ครับ ก็มองว่าผ่านได้ครับผมฝีมือด้วยกันผมไม่น่าจะกลัวครับ
วันนี้เราชกเป็นคู่ที่5
ครับผม
ฝากแฟนๆรอติดตามเชียร์หน่อยครับเกณฑ์เรา
ก็ฝาก FC ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดมวยน็อกกันก็ได้อาจจะได้ถ่ายทอดช่อง 36 ครับ
ครับผมก็วันนี้มีโอกาสมาชกที่ทีมมวยตะกออีกครั้งหนึ่งครับขอรับการชูมือครับผมครับ
ครับผม ครับ ครับ